แล้วก็นิยามศัพท์ตรงนี้นะคะ จะมีอยู่ประมาณนี้ก็ได้หรือพระคุณเจ้าสามารถที่จะไปดูเพิ่มเติมในงานวิจัยนะคะที่ครูอ้อส่งไฟล์งานให้ในชุดที่2ก็ได้นะจ๊ะคะแล้วก็นิยามศัพท์เฉพาะตรงนี้เวลาเราขึ้นในแต่ละตัวอย่างเช่นคำว่าการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ตามแนวทั่วไปตรงนี้นิยมใช้พิมพ์เป็นตัวหนานะเจ้าคะนิยมใช้พิมพ์เป็นตัวหนาใช้ฟอนต์16ธรรมดานะเจ้าคะแล้วก็แต่เป็นหัวข้อนี่จะเป็น18บทที่1บทที่2ตัวใหญ่นี่จะเป็น20แต่ถ้าเป็นหัวข้อในแต่ละบทตัวนี้จะเป็น18ส่วนหัวข้อย่อยอย่างเช่นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ตามแนวทั่วไปนี่ก็จะเป็น16แต่ว่าสั่งให้เป็นตัวหนานะเจ้าคะแล้วก็การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ตามแนวพระพุทธศาสนาตรงนี้เวลาทำก็คือพระคุณเจ้ารบกวนให้ย่อหน้าตรงกันทุกๆย่อหน้านะเจ้าคะนะเป็นการตรวจสอบเล็กๆอะค่ะงานวิจัยชิ้นนี้ครั้งที่2นี่พระคุณเจ้าทำได้เยี่ยมมากเลยนะเจ้าคะทำได้เก่งมากๆเลยแต่ว่าจะมีแค่รายละเอียดเล็กๆในเรื่องของย่อหน้าหรือว่าในส่วนของเชิงอรรถอะไรกลุ่มนี้นะคะเจ้าคะส่วนความเป็นมาแล้วก็ความสำคัญของปัญหาพระคุณเจ้าเขียนได้เก่งมากๆเลยนะเจ้าคะมาที่หน้าที่2ในส่วนของกรอบในส่วนของการวิจัยหัวข้อที่พระคุณเจ้าส่งมาอย่างเช่นตัวเดิมตรงนี้ตัดออกนะเจ้าคะไม่ต้องขึ้นคำว่าแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องแล้วก็มาอีกรอบหนึ่งการวิจัยครั้งนี้ไม่ต้องค่ะเพราะจะซ้ำซ้อนกับย่อหน้าแรกตรงนี้ตัดออกเลยเจ้าค่ะแล้วก็ถ้าเป็นตัวเดิม 2.1 จะเป็นความหมายแนวคิด 2.2 ความหมายแนวคิด 2.3 ความหมายประเภท 2.4 งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 2.5 กรอบแนวคิดตรงนี้ภาพรวมเลยพระคุณเจ้าคะก็คือให้เปลี่ยนเป็นหัวข้อตามที่ครูอ้อส่งไปให้ก็คือว่าในบทที่2ให้พระคุณเจ้าทำเป็นทั้งหมดอยู่3หัวข้อตรงนี้เป็นแนวทางนะคะเป็นตัวอย่างนะคะลักษณะของการเขียนบทที่2ก็คือว่าที่ครูอ้อแก้ไขจะเป็น 2.1 2.1 แนวคิดและก็ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องให้เอาความหมายทั้งหมดนะเจ้าคะมาลงในหัวข้อ 2.1.1 อย่างเช่นถ้าเป็นความหมายทฤษฎีเกี่ยวกับประเภทประสิทธิผลของการบริหารองค์กรที่เป็นหัวข้อ 2.1 เดิมที่พระคุณเจ้าบอกไว้นะคะหรือว่าความหมายแนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับประสิทธิผลกับการบริหารองค์กรอะไรประมาณนี้ค่ะก็สามารถเอามาลงในหัวข้อ 2.1.1 โดยแยกหัวข้อย่อยออกไปอีกนะเจ้าค่ะเอามาลงในหัวข้อ 2.1.1 ที่เป็นความหมายอะไรที่เป็นความหมายทั้งหมดเกี่ยวกับทั้งเล่มที่พระคุณเจ้ามีให้เอามาลงตรงนี้ทั้งหมดเพียงแค่แยกออกเป็นหัวข้อว่าความหมายอะไรอย่างเช่นความหมายเกี่ยวกับประสิทธิผลก็อีกหัวข้อนึงนะคะแต่ว่าให้อยู่ในหัวข้อ 2.1.1 นะคะแล้วถ้ามีความหมายเกี่ยวกับอะไรอีกมีความหมายเกี่ยวกับแนวคิดวิธีการบริหารกิจการคณะสงฆ์นะคะก็เอามาลงในหัวข้อ 2.1.1 ต่อกันนะคะต่อจากหัวข้อที่พระคุณเจ้ามีหรือว่ามีหัวข้ออื่นเกี่ยวกับความหมายประเภทอำนาจหน้าที่ของพระสังฆาธิการเนี่ยค่ะพระคุณเจ้าถ้าเป็นหัวข้อเกี่ยวกับความหมายก็ให้พระคุณเจ้าเอาในส่วนของข้อมูลนั้นมาลงในหัวข้อ 2.1.1 ทั้งหมดเลยแต่ให้เรียงลำดับตามความสำคัญเอาความสำคัญที่สุดมากที่สุดขึ้นนำหน้าก่อนแล้วก็ตามจากรองลงมาตามลำดับนะเจ้าค่ะ